รวบทันควัน เขมรขนยาบ้า400,000 เม็ด เจ้าหน้าที่กัมพูชาช่วยสกัดจับ วันที่ 3 กันยายน 2567 ที่สถานีตำรวจภูธรคลองลึกจังหวัดสระแก้ว พลตำรวจตรีออมสิน บุญญานุสนธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว มอบหมายให้พันตำรวจเอกจตุรพัฒน์ สิงหัตถิตัต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกอโณทัย จินดามณีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองลึก พร้อมด้วยทหารกองกำลังบูรพา ทหารพรานชุดควบคุมที่ 13 ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว และตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 สระแก้ว ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุม และตรวจยึดยาบ้าจำนวน 400,000 เม็ด บริเวณริมถนนหน้าห้างสรรพสินค้าสตาร์พลาซ่า หน้าด่านพรมแดนคลองลึก อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยเมื่อเช้าวันนี้ที่ 3 กันยายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรคลองลึกจังหวัดสระแก้ว ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีชาวกัมพูชา ซึ่งเป็นเครือข่ายอาสาแจ้งข่าวของสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ว่ามีชายชาวกัมพูชาขับรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีน้ำตาล เข้ามาจอดในลานจอดรถตรงข้ามห้างสตาร์พลาซ่า แล้วว่าจ้างรถเข็นชาวกัมพูชา เข็นสัมภาระเป็นกระเป๋าเดินทาง3ใบให้ไปส่งในฝั่งกัมพูชา แล้วชายชาวกัมพูชาคนดังกล่าว ได้เร่งรีบเดินข้ามออกไปฝั่งกัมพูชา ทำให้ชาวกัมพูชาที่รับจ้างเข็นรถรับส่งของ ที่เป็นเครือข่ายป้องกันยาเสพติดของสถานีตำรวจภูธรคลองลึก เกิดความสงสัยอีกทั้งกระเป๋าทั้ง3ใบมีกลิ่นยาบ้าโชยออกมา จึงรีบโทรแจ้งตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองลึกมาตรวจสอบ และจากการตรวจสอบพบภายในกระเป๋าเดินทางทั้ง3ใบมียาบ้าซุกซ่อน อยู่ในกระเป๋าทั้ง3ใบประมาณ 400,000 เม็ด เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบหลักฐานพบว่าเป็นนายโสภีหุ่นชาวกัมพูชา เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจึงได้ตรวจสอบในระบบการเดินทาง พบว่านายโสภีหุ่น ได้เดินทางออกไปกัมพูชาแล้ว จึงได้ประสานความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจปอยเปตประเทศกัมพูชาให้ช่วยติดตามจับกุมตัว จนสามารถจับกุมตัวนายโสภีหุ่น ผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้แล้ว นายยุทธนาพึ่งน้อยผู้สื่อข่าวจังหวัดสระแก้วรายงาน ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ